แจ๊สแจง เผยข้อตกลงก่อนคบมีลูกติด 3 รับได้ต่างมีลูกติด เป็นนักแสดงตลกที่มีชื่อเสียง และมากความสามารถ อีกทั้งยังมีแฟนคลับ ติดตามให้การสนับสนุนมากมายสำหรับแจ๊สชวนชื่น หรือแจ๊สพดุงทรงแสง ซึ่งที่ผ่านมาแจ๊สนั้น มีภรรยาแจงปุณสา คอย support และดูแลอย่างดีมาโดยตลอด แจ๊สเล่าว่า เราเชื่อว่าเขาเก่ง จนตกลงปลงใจแต่งงาน เพราะเราเชื่อว่าคนนี้มาเติมเต็มสิ่งที่เราขาดได้จริงๆ แจงย้อนช่วงแรกที่เข้ามาช่วยดูแลชีวิตแจ๊สถามว่าตอนตัดสินใจจะคบกัน คิดไหมว่าอุปสรรคเยอะ เราก็มีลูกเขาก็มีลูก เป็นอุปสรรคในการตัดสินใจไหม แจงตอบชัดเจนว่าไม่ ข้อเดียวของแจงเลย แจงก็บอกเลยว่าเรามีลูกแล้วนะ บอกตั้งแต่วันแรกเลยที่คบกัน และแจงค่อนข้างจะ concentrate เรื่องลูกมาก เพราะการจะเอาอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตค่อนข้างลำบากใจ ถามแจ๊ดว่ารักลูกเราให้เท่ากับเธอรักเราได้ไหม ข้อเดียวเลยที่เหลืออยากทำอะไร จะจัดการให้ทุกอย่าง เขาก็ทำได้ คอยซื้อขนมให้ลูกเราเล็กๆน้อยๆแต่ทำให้เราประทับใจ แจ๊ดยอมรับว่าความอบอุ่นของผม แม้กระทั่งลูกของผมเองด้วย จนอยู่ด้วยกันแล้ว4คนนี้ บางคนก็โตไปแล้ว เขาก็อยู่ของเขา ผมจะเป็นคนไม่พูด แต่จะใช้การกระทำแล้วแต่คน